สวัสดีค่ะ แจนค่ะ ผู้บริหารรุ่นที่สองฉากกั้นอาบน้ำ ShowerKing ค่ะ Tips and Tricks by ShowerKing ยังอยู่ในธีม Shower in a Box Series นะคะ เมื่อคราวที่แล้วจันได้แนะนำรุ่น เอส ดี ศูนย์ หนึ่ง บานเลื่อนหน้าตรง สาม ตอนแบบมีเฟรมไปแล้วค่ะ วันนี้จะมีรุ่น เอส เอ็น ศูนย์ สอง เป็นรุ่นบานเลื่อนเข้ามุมแบบมีเฟรม มาให้คุณผู้ชมรู้จักกันค่ะ สำหรับ Shower in a Box รุ่น เอส เอ็น ศูนย์ สอง ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ คือฉากกั้นอาบน้ำขนาดสั่งตัด ติดตั้งง่าย และราคาสบายกระเป๋าค่ะ แล้วก็เช่นกันค่ะ รุ่น เอส เอ็น ศูนย์ สอง ใช้อลูมิเนียมแบบ Anodization สีไม่หลุดลอก ไม่ขึ้นสนิม และมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะคะ คือสีเทา สีขาว และสีดำค่ะ มาพร้อมกับกระจกนิรภัยเทมเปอร์ มาตรฐานมอกไทย หนา สี่ มิลค่ะ น้องๆทีมงานที่น่ารัก พร้อมสาธิตวิธีการติดตั้งแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ การติดตั้งไม่ยากเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม รุ่น เอส เอ็น ศูนย์ สอง นี้สามารถทำความกว้างได้ตั้งแต่ เก้าสิบคูณเก้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อยสิบคูณหนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรค่ะ ข้อดีของ ShowerKing ก็คือสามารถผลิตความกว้างทั้งสองข้างไม่เท่ากันก็ได้นะคะ เป็นขนาดสั่งตัดจริงๆค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่มีความกังวลว่าจะติดตั้งยาก สามารถชมคลิปสาธิตวิธีการติดตั้งเต็มรูปแบบได้ที่ ShowerKing Official บน YouTube Channel ได้ค่ะ หรือหากมีข้อสงสัยไม่ต้องรอนะคะ แอด ไลน์ Official มาคุยกันได้ที่ at showerking ค่ะ สาระน่ารู้เกี่ยวกับฉากกั้นอาบน้ำยังมีอีกมากมาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ ShowerKing นะคะ และพบกันใหม่กับ Tips and Tricks by ShowerKing ตอนหน้า สวัสดีค่ะ